สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ จังหวัดลพบุรีจัดพิธีถวายพานพุ่ม ถวายสักการะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลาประชาคม เทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคาภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่ม ถวายสักการะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการตุลาการ อัยการ ข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด เข้าร่วมพิธีทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทย โอกาสนี้นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยโอกาสนี้นายอำพลอังคาภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พร้อมอ่านประกาศถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ที่ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศไทยนานับประการ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรี พระองค์ที่สองมีพระนามเดิมว่าฉิม พระราชสมภพเมื่อวันพุธขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่ปีกุล ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันสามร้อยสิบ โดยทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สี่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และขึ้นเสวยราชสมบัติในช่วงปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดการขึ้นครองราชย์ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นพระปฐมบรมศิลปินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถในศิลปกรรมด้านต่างๆ ทั้งด้านกวีนิพนธ์ ด้านประติมากรรม และด้านดนตรี โดยทรงโปรดการแต่งบทกลอนและมีเครื่องดนตรีชิ้นโปรด นั่นคือซอสามสาย และทรงเคยพระราชนิพนธ์บทเพลงที่มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือเพลงบุหลันลอยเลื่อน ด้วยพระปรีชาสามารถอันเปี่ยมล้น ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติประกาศให้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันศิลปินแห่งชาติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในการส่งเสริมและทำนุบำรุงศิลปกรรมของชาติตลอดรัชสมัยของพระองค์ค่ะ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมโครงการกำกับติดตามและประเมินผลโดยกอรมนภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของกอรมนจังหวัดลพบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบหมายให้นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมโครงการกำกับติดตามและประเมินผลโดยกอรมนภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงาน ตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของกอรมนจังหวัดลพบุรี โดยมีพันเอกประสงค์น้ำจันทร์ หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งนำโดยนางสาวมายุราสุทธิพิบูล รองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พนักงานเทศบาล ผู้นำชุมชน ในเขตตำบลท่าหิน ทั้งเจ็ดชุมชน เข้าร่วมประชุม ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จังหวัดลพบุรี หรือกอรมน จังหวัดลพบุรี จัดโครงการกำกับติดตามและประเมินผล โดยกอรมน ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงาน ตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของกอรมน จังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เพื่อร่วมเสนอแนะปัญหาภัยคุกคาม ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ สอง ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สาม ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สี่ ด้านการเสริมสร้างสุขภาวะ การสาธารณสุขระดับตำบล และ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โดยพันเอกประสงค์น้ำจันทร์ หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า การประชุมโครงการกำกับติดตามและประเมินผล โดยกอรมน ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงาน ตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของกอรมน จังหวัดลพบุรีในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบแจ้งเตือนและวิเคราะห์ภัยคุกคามความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดลพบุรี รวมทั้งกระตุ้นเตือนให้ทุกภาคส่วนมีความตระหนักรู้และเข้าใจสถานการณ์ภัยคุกคามที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการป้องกัน ตลอดจนร่วมแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ด้านนายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า เทศบาลเมืองลพบุรีภายใต้การนำของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ชาวจังหวัดลพบุรี รวมทั้งเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ปัญหายาเสพติด ซึ่งสอดคล้องกับแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในยุทธศาสตร์ชาติ ด้านความมั่นคง จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมในครั้งนี้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี จะมีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนแผน สามารถดำเนินงานการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่ลพบุรี และยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรมมากขึ้น ครอบคลุมภัยคุกคามในประเด็นยุทธศาสตร์ชาติ ด้านความมั่นคง แผนงานด้านการรักษาความสงบภายในประเทศ ตลอดจนแผนงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ